สวัสดีครับ ผม Ball BBK นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ เล่นทีม Lightning Empress นะครับ แล้วก็ Celestial Hymn นะครับ ซึ่งก็จะมีเมสายฟ้าแล้วก็เทริเทพนะครับ ว่าจัด combo เบื้องต้น จะใช้งานยังไง จะทำอย่างไรให้ดีนะครับ ใช้ประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะมี Tip&Trick เล็กๆ น้อยๆ มาให้ชมกันนะครับ เมสายฟ้าเนี่ยบทบาทส่วนใหญ่นะครับจะมีอยู่ 2 บทบาทหลักๆ เลยนะครับณตอนนี้นะฮะก็คือ leader นะครับ leader เนี่ยไว้เป็นตัวหัวหน้านะครับทีมมี 3 คนใช่ไหมครับใช้ตัวบนสุดนะครับตัวหน้าสุดจะได้ SP ทันทีเมื่อเข้าต่อสู้นะครับ50 หน่วยนะครับที่ rank S ถ้า 3S จะได้ 70 หน่วยนะครับซึ่งพอ 70 หน่วยเนี่ยสามารถใช้ได้เกือบทุกที่และก็ Pro Player ที่ใช้กันนะครับเขาจะไปใช้ที่ Memorial นะครับ ซึ่งใช้แทบทุกอาทิตย์เลยละครับโอเค อันนี้คือสุดยอด skill อันหนึงนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งครับที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือ skill debuff นะครับ Soul Cutter นะครับ skill นี้ก็คือเวลาเราโจมตีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น combo โจมตีนะครับ หมุนฟันหรือว่าฟันธรรมดาเนี่ย มีโอกาส 40%ครับ ที่ทำให้ศัตรูรับ damage สายฟ้าเพิ่มขึ้นมากถึง 70%นะครับ แต่ถ้าเกิดเราตี 40%เนี่ยไม่ติดสักทีนะครับ การโจมตีครั้งที่ 5 จะทำให้ศัตรูติดแน่นอนนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าใช้ Max Storm 6 ดาว ใช้ skill อาวุธและจะติดทันทีบังคับติดนะครับผมซึ่งจะง่ายมากๆ หน้าตา debuff นี้นะครับจะติดเป็นวงๆสีม่วงๆนะครับที่พื้นนะครับของเป้าหมายที่โดนนะครับเป็นวงกลมล้อมรอบนะครับ save จากรูป God มาแล้วก็หุ่นยนต์นะครับเห็นไหมครับจะเป็นวงๆซึ่ง สีหนาสีน้อยอะไรนี่ก็เป็นเอฟเฟกของทางตัวเกมอยู่แล้วนะครับไม่มีผลอะไร บางทีผม save ภาพมาจังหวะมันหมุน สีสวยพอดีอะไรอย่างงี้ครับมันเลยดูหนาๆแต่ว่ารูปทรงเป็นอย่างนั้นครับศัตรูติด debuff นี้แล้วนะครับ ทีมที่ผมแนะนำเนี่ยก็อันนี้ที่จริงอย่างที่บอกนะครับ มันเป็นสถานการณ์ต่างๆ มากมายนะครับ เราจะต้องเลือกใช้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อันนี้คือพี่แนะนำบางจุดมานะครับ พี่จะชอบแบ่งเป็น 1 sup 2 damage หลัก หรือ 2 sup 1 damage หลักนะครับ ในรูปดูได้เลยก็จะมีเมสายฟ้าทุกตัวนะครับ ทีมละ 1 คนนะครับ ไว้หน้าสุดด้วยเพราะว่าจะเอา SP นะครับ อย่างเช่น 1 sup 2 damage หลักก็จะมีเทลิ VP นะครับฟูกะ HOF นะครับ Hawk of the Fox ก็จะเป็น2 damage หลักนะครับ ให้ใช้เม debuff นะครับ แล้วก็ทำ damage ต่อไปนะครับ หรือจะเป็น2 sup ก็ได้ สามารถเปลี่ยนแปลงฟูกะท่านเซียนนะครับอาซูเรเอมพิเลียเปลี่ยนเป็น วูฟดอนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ตัวที่เรามีนะครับ หรือจะเปลี่ยนท่านเซียนเป็นฟินิกก็ได้เหมือนกัน สายฟ้าล้วนๆเลย แล้วเราไปดูคลิปสอนการเล่น เล็กน้อยนะครับ combo เทคนิคนิดหน่อยนะครับ ไปชมกันเลยครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้ debuff ของเมสายฟ้ากันนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเล่นทีม 2 ตัวดูนะครับ ว่าเอาเมสายฟ้า debuff แล้วก็เอาเทลิ VP เนี่ยแหละครับ ใช้ Judah เนี่ยแหละครับ ดู damage กันนะครับ ตอนแรกก่อนเลยผมจะเอา Judah ปักธรรมดานะครับ แบบ ดู damage กัน pure ๆนะฮะว่าเท่าไหร่ ประมาณ 2,000 2,900 09นะครับ 2,909 มาโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนมี debuff กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill อาวุธของ Max Storm 6 ดาวนะครับเพื่อที่ทำให้ติด debuff ทันทีนะครับติดแล้วครับแล้วก็วางกำเขน ดู damage กัน 5,673 ครับผม คราวนี้ประเด็นคือ Judah เนี่ยครับมันจะมี debuff อยู่อันหนึ่งด้วยของกางเขนนะครับทำให้ต่อจำนวนฮิตเนี่ยสายฟ้าจะเข้ามากขึ้นเป็น damage additional ขึ้นมานะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ปั๊บ ติดแล้วครับดู damage ครับ เห็นไหมครับจะมี damage เล็กๆน้อยๆออกมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วจะติด cooldown นะครับนี่จิ้มดูได้นะครับติด cooldown อยู่นะครับ คราวนี้ผมจะลองใช้ทั้งคู่เลยนะครับใช้ทั้ง debuff แล้วก็ใช้ Judah ด้วยนะครับ แรงอ่ะ 3,000 2,000 3,000 2,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ debuff และการใช้ Judah นะครับ มาเรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ debuff ของเมสายฟ้านะครับ ผมจะใช้คราวนี้ผมจะใช้ HOF นะครับ Hawk of the Fox นะครับ
安心して。
แล้วผมก็ใช้ ปานแบบ แลกได้ฟาร์มได้นะครับมันก็มี BP ด้วยนะครับชุดนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับก่อนอื่นเลยผมจะหล
よーし。
บธรรมดาก่อนนะครับเพื่อดูความแรงนะครับ
少し厄介ですね。
มันพันแสน 120,000ประมาณนั้นนะครับ มาเดี๋ยวเรา ดูแบบมี debuff กันบ้างนะครับ300,000 กว่ามั้งนะ โอเคประมาณนั้นนะครับ ตายไปเลยอ่ะจริงๆคือเมื่อกี้ไม่ตายนะครับตอนหลบ ฮิตแรกนะครับตอนนี้หลบปุ๊บตายไปเลยหรือ ใครอยากจะใช้แบบทั่วไปก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องหลบ ulti นะครับก็ตี ulti ธรรมดานะครับได้เหมือนกัน แต่เบื้องต้นเลยเดี๋ยวผมจะตีธรรมดาด้วยนะครับจะติด ติดแล้วนะครับแล้วก็ค่อยทำ damage เอานะครับ ป๊าบเข้าไปเนี่ยครับประมาณนี้ฮะ 58,000นะครับเดี๋ยวลองดูมีแบบ skill อาวุธดูนะครับ 95,000 110,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาเทริเทพนะครับ Celestial Hymn นะครับตัวย่อ CH นะครับ Celestial Hymn จะมีการ buff debuff ดังนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการซับกายภาพนะครับอย่างแรกเลยถ้าใช้ skill อาวุธนะครับปักกางเขนนะฮะ ความเสียหายกายภาพทั้งทีมแรงขึ้น 25% อันนี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะ ที่เหลืออีก 2 อันที่ เกี่ยวข้องนะครับคือ skill Impair ก็คืออ่อนแอนะครับอันนึงถ้าใช้ ulti นะครับหลังจากจบถ้าไม่ตาย ulti ที่ดูดมอนมารวมกันนะครับแล้วก็ระเบิดออกก็จะลดพลังป้องกันลง 75% นาน 10 วิ และอีกข้อหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆนะครับจะมาแนะนำในวันนี้ด้วยนะครับก็คือ QTE หรือการชาร์จโจมตีก็ได้นะครับแต่พี่จะแนะนำ QTE เป็นหลักนะครับ QTE ของเทริเทพเนี่ยเมื่อเกิดมิติหยุดเวลา Time Fracture ล็อกมอนอะไรก็ตามนะครับเทริเทพ QTE ลงมาได้นะครับแล้วก็สาดกางเขนออกนะครับศัตรูจะโดน Impair เช่นกันก็คืออ่อนแอนะครับลดพลังป้องกันลง 50% 7 วินาทีนะครับส่วนเทริเทพเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่หมายถึงว่ามีกฎของเขาอยู่เองนะครับซึ่งเทริเทพจะมีกฎอยู่ว่า Impair อ่อนแอเนี่ยไม่สามารถเพิ่มด้วยระยะเวลาต่างๆได้เช่นหยุดเวลาล็อกมอนขณะที่ติด Impair ที่เกิดจากเทริเทพนะครับระยะเวลาจะไม่เพิ่มนะครับคนอื่นจะเพิ่มนะครับพวกโยเนียเคียนาพีทซึ่งถ้าใครสงสัยเรื่องการเพิ่มระยะเวลากฎของ Impair เนี่ยเดี๋ยวพี่ใส่ไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับให้ไปดูจากอันนั้นก่อนแล้วก็มาดูทางนี้ได้นะครับผม ตัวอย่างทีมนะครับ แนะนำเพื่อนๆตามความเหมาะสมตามสถานการณ์นะครับเทริเทพสามารถไปกับกายภาพได้ทุกตัวนะครับผมซึ่งพี่ก็จะเหมือนเดิม step ก็คือจะแบ่งเป็น2 damage หลัก1 support นะครับซึ่ง support ก็คือเทริเทพนั่นแหละ นะครับผมหรือ2 sup 1 damage หลักก็ได้นะครับพี่จะให้ดู1 sup 2 damage หลักก่อนคือพี่จะชอบใช้กอสกับเซเลเอสนะครับซีรีส์สติเจียนนิมนะครับมาสลับกันช่วยนะครับเนื่องจากว่ากอสสามารถพุ่งผ่านมอนติด Time Lock ชงให้เทริเทพ QTE ได้รวมถึงเซเลเอสเช่นกันซึ่งเซเลเอสก็สามารถพุ่งผ่านมอนได้เพื่อชงให้กับ QTE ให้กับทั้งคู่เหมือนกันก็คือกอสแล้วก็เทริเทพนะครับจะสามารถสลับไปมาได้ที่เหลือนะครับพี่จะแนะนำเป็นแบบ1ตัวที่สามารถใช้หยุดเวลาได้เพื่อให้เทริเทพ QTE ทำงานนะครับ ซึ่งจะเป็นใครก็ได้เลยครับจะเป็นที่แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยามาบุกินะครับโบเนียเกาะนะครับในการตั้งโล่บล็อกแล้วก็จะหยุดเวลาง่ายเหมือนกันนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ให้เทริเทพ QTE ลงมานะครับปักกางเขนให้ตัวที่ QTE ตัวสุดท้ายนะครับซึ่งจะมีเป็นทีมแล้วแต่เรานะครับจะมีอยู่2ตัวที่แนะนำนะครับเป็น Void Differ นะครับอันนี้ถ้าเกิด Impair เกิดขึ้นนะครับจาก QTE ลงมาโดยการ ลงมาทิ่มนะครับหยิบกางเขนหยิบหนามลงมาทิ่มครับแท่งหนามลงมาทิ่มแล้วก็ Umbrella Rose ก็จะหมุนตัวฟันนะครับผมจะสามารถทำได้รวดเร็วทั้งคู่นะครับเทริเทพเวลา QTE มันมีหยุดเวลาและ Impair ด้วยนะครับจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นสายกายภาพแล้วก็หยุดเวลามานะครับอย่างเช่นกอส เซเล่ A เซเล่ S ได้เหมือนกันนะครับผมพี่เล่นให้ดูนะครับเป็นเทคนิค combo ระหว่างใช้เทริเทพสับไปสับมาอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับมาดูกันครับอันนี้จะเป็น วิธีการเล่นเทคนิค combo นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ เทริเทพนะครับ คราวนี้ผมจะใช้2 damage หลักก็คือขั้นกอสนะครับ กอสก็จะใส่ปานฟูนะครับ แล้วก็ Key of the Void นะฮะ แล้วก็ เซเล่เอสนะครับ Stygian Nymph นะครับ ก็จะเป็นปานฟูเหมือนกันนะครับ แล้วก็เคียวนะครับ แล้วก็เทริเทพ ปานคาเรนฮิมของเธอนะครับ แล้วก็เลโทเกียนะครับ วิธีเล่นของผม แนะนำเป็นการวน loop QTE นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมจะทำให้เกิดติดมิติหยุดเวลาก่อนนะครับ เพื่อทำให้เกิด QTE ลงมาได้นะครับ ปุ๊บลงมา วางกางเขนปุ๊บเปลี่ยนตัวนะครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็ทำตาม step ครับ ชาร์จตี ulti อะไรก็ว่าไปนะครับ พอสังเกตนะครับ พอ QTE ได้ต่อนะครับ ก็หลบผ่านนะครับ QTE ได้ทันทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวมาเทลิเทพ ปักกางเขนเปลี่ยนตัวนะครับ เท่านี้เองครับ แล้วก็ชาร์จตีตาม step ไปนะครับ ก็โจมตีตามปกตินะครับ เล่นแล้วแต่จะสามารถใช้กับม็อบศัตรูก็ได้ หรือว่าจะเป็น บอสเดี่ยวก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้จะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้า skill หลบติด cooldown นะครับ พอ skill หลบมาปุ๊บก็พุ่งผ่านนะครับ QTE ปักกางเขนเปลี่ยนตัวนะครับ ประมาณนี้เองครับ อันนี้คือ ทีมนี้นะครับวิธีเล่น มาดูทีมนี้กันนะครับ ทีมนี้จะเป็น2 sup นะครับ support 2ตัวแล้วก็เป็น เคียนาคอนะครับ Void Differ มาทำ damage นะครับ step เดิมครับผมเขียนไว้แล้วก็คือหยุดเวลาก่อนนะครับ เพื่อให้เทลิเทพลงมาได้นะครับ ยิง skill วุฒ เห็นไหมครับกระพริบแล้วก็ลงมาฟาดฟาดฟืบฟืบฟืบ ฟาดจนมึนนะครับ ปึ๊บเปลี่ยนตัวนะครับ กระโดด กระโดด QT เลยก็ได้นะครับเมื่อกี้แล้วก็ skill วุฒไปพอปุ๊บ Impair ติดลงมาได้ทันทีนะครับ แล้วก็ฟาดต่อครับ ให้หมด combo ไปนะครับ ปึ๊บลงมาเทลิเทพได้ปุ๊บ QTE นะครับ รอจังหวะนิดนึงQTE ออกปุ๊บ Impair ปั๊บแล้วก็ลงมานะครับ แล้วก็ฟาด มาเรามาดูทีมนี้กันบ้าง ทีมนี้ก็จะคล้ายๆกับ Void Differ เมื่อกี้สักครู่นะครับ ก็คือให้เทลิเทพ Impair ให้ลิต้า Umbrella Rose ลงมานะครับเรามาดูกันนะครับ step จะคล้ายๆกันครับผม แต่คราวนี้ลิต้าผมใส่คราฟค่านะครับทำให้ตีได้ยาวๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นไหม QTE ติดแล้วนะครับ เมื่อโดน Impair ชาร์จตี แล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ม็อบแล้วแต่ตัวนะครับ หลบบ้างก็ได้นะครับ พอครับค่าติด cooldown ผมก็เปลี่ยนตัวนะครับ ลงมา รอ QTE นะครับ ก็ชาร์จตีนะครับ แต่ว่า ชาร์จตีเสร็จครับค่าติดก็ตีต่อไปนะครับตาม step ดูอีกสักรอบนึง พีติดวางกางเขนปุ๊บ โอ้ย
捕まえましたよ。
อันนี้ก็เป็นวิธีเล่นง่ายๆนะครับแบบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับใครอยากจะโมทีมแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถโมได้เลยตามสไตล์ของตัวเองนะครับอันนี้ก็แค่แนะนำ2ตัวละครนี้นะครับที่ มีคนสงสัยกันเยอะมากนะครับว่าจะใช้งานยังไง Combo แบบไหนดีพี่อะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสอบถามก็สอบถามได้เลยนะครับจะสอบถามทางไลฟ์ จะคอมเมนต์ตรงนี้หรือจะไปที่ Facebook Fanpage พี่ก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับรูปด้านล่างก็แคปมาให้ดูเผื่อมองไม่ทันนะครับว่าติด debuff สายฟ้าแล้วเป็นยังไงนะครับผมโอเค